โครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่สองของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการก่อสร้างมาอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษท่าข้ามช่วงกิโลเมตรที่สี่บวกสามห้าเจ็ดถึงกิโลเมตรที่ห้าบวกหกศูนย์ศูนย์การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงจราจรบริเวณดังกล่าวในช่องทางคู่ขนานหนึ่งช่องจราจรตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอความร่วมมือผู้ที่ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวโปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรต่างๆและปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของทุกท่านค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exact Call Center โทร หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง